ก็สวัสดีเพื่อนๆยามสายทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมอีกเช่นเคยนะฮะพอดีผมซื้อพวงมาลัยมาไหว้ท่านอาจารย์ชวลิตที่ท่าน กลับมา return ในตำแหน่งผอ.อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าท่านติดภารกิจอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมก็เลย จะ ขึ้นไปหาอาจารย์ที่เอกดนตรีก่อนครับ ก็มาดูปุ่มกดลิฟต์นะฮะเขาก็มีปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นอัจฉริยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลิฟต์นะฮะทั้งลิฟต์ของอาคารเฉลิมพระเกียรติด้วย แล้วก็ลิฟต์ของอาคารวิทยาวิโรจน์ด้วยเห็นบอกว่ามีปุ่มกดสำหรับคนพิการด้วยนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ลองติดตามชมนะครับ ปรับปรุงใหม่เลยนะฮะใหม่เอี่ยมครับ ไปชั้น2 ลิฟต์ใหม่ก็สะอาดกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ก็พามาชมห้องสมุดนะครับ ของโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรนะฮะ เขาก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมวดนะฮะ มีทั้งหมวดทุกความรู้ทั่วไปปรัชญาศาสนานะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีศิลปะวิจิตรศิลป์นะฮะ อันนี้ก็เป็นสังคมศาสตร์พวกตำราวิชาความรู้นะฮะ วรรณคดี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ภาษาศาสตร์นะฮะ ตรงนู้นก็เป็นมุมให้นั่งเล่นนะฮะ เบาะนิ่มๆนะครับ ก็สำหรับห้องสมุดนะครับ ก็จะเปิดนะฮะ โดยเฉพาะตอนเที่ยงนะครับ ก็จะเปิด2รอบนะฮะ ก็คือรอบม.ต้นก็เปิด 11:20 ถึง เที่ยงครึ่งนะฮะ แล้วก็รอบม.ปลายก็เปิดตั้งแต่เที่ยงตรงถึง บ่ายโมงสิบห้า นาทีนะฮะ ห้องนี้แต่ก่อนจะมีฉายภาพยนตร์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีฉายภาพยนตร์แล้วนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ ก็จะเปิด2รอบนะครับ ตอนเที่ยงก็คือรอบม.ต้นก็ 11:20 รอบม.ปลายก็เที่ยงตรง แล้วก็รอบตอนเย็นก็ 5 โมงเย็นนะครับ ด้านข้างก็จะมีห้องไอทีนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกหนังสือที่สอบเข้ามหาลัยนะครับ พวกหนังสือเตรียมสอบเอนทรานซ์นะฮะ พวกสอบโอลิมปิก ไปแข่งต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องสมุด ก็เดี๋ยวจะมารีวิวลิฟต์ของอาคารวิทยาวิโรจน์นะฮะ ก็มีทั้งปุ่มกดแบบปกติแล้วก็ปุ่มกดคนพิการนะฮะ แค่แตะก็ไฟก็ขึ้นแล้วนะฮะ แต่ก่อนลิฟต์ที่ตึกนี้ จะค้างบ่อยนะฮะ โอ้มันหรูอย่างนี้นี่เองครับ มีปุ่มกดสำหรับคนปกติแล้วก็ปุ่ม
Door closing ประตูกำลังปิด
กดของคนพิการด้วยนะครับ แล้วก็มีเสียงพูดด้วยนะครับ
Going up ลิฟต์กำลังขึ้น
มีเสียงพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะ
Level 6 ชั้น
ก็ข้างล่างของตึกวิทยาวิโรจน์ก็จะมีจุดตักอาหารนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็มี ตู้เย็นไอศครีมด้วยนะฮะ เพื่อลดความแออัดของตึกเฉลิมพระเกียรติเพราะว่ารุ่นผมเนี่ยมีที่เฉลิมพระเกียรติที่เดียวแต่ถ้าเกิด แบ่งแถวแยกมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดความแออัดไงฮะแต่ถ้าเราไปอตรงตึกเฉลิมพระเกียรติมันก็จะทำให้คิวยาวไงครับ แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาด้วยแล้วก็ลดความ แล้วสองก็คือลดความแออัดด้วยเพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโรคระบาดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นบางทีคือเราก็รอนานนะฮะหลายๆคนก็หิวนะฮะ เวลาจะกินข้าวนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็ใช้พลังงานมากน้อยไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีจุดตักอาหารอีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ2จุดเลยนะฮะในตึกวิทยาวิโรจน์บวกตึกเฉลิมพระเกียรติไปอีก1จุดก็เป็น3จุดนะครับ ก็ ลดความแออัดนะครับ ก็สำหรับอาหารกลางวันนะฮะตอนนี้ก็แบ่งออกเป็น2รอบนะครับก็คือรอบม.ต้นนะครับ 11:20 ถึงเที่ยงครึ่งนะฮะแล้วก็รอบม.ปลายนะฮะก็คือเที่ยงตรงถึง บ่ายโมง15 นาทีนะครับ ตรงนี้มีทางลาดด้วยนะฮะสำหรับรถเข็นวีลแชร์นะฮะรถเข็นของคนพิการนะครับ ศาลานี้แต่ก่อนเป็นศาลาพระพุทธรูปนะครับแต่ปัจจุบันพระพุทธรูปย้ายไปอยู่ตรงวงเวียนน้ำพุแล้วนะฮะ ย้ายไปตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่มัธยมต้นอยู่เลยนะครับรู้สึก แล้วตรงนั้นก็จะมีตู้กดน้ำด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อน้ำกันนะฮะ มารีวิวตู้กดกันนะครับ ผมจะเอาอิชิตันนะฮะ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะฮะอิชิตันนะฮะ1ขวด ขนมนะฮะพวกขนมหวานทั้งหลายนะฮะแล้วก็มีน้ำเปล่ามีอิชิตันนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มสปอนเซอร์ด้วยนะฮะถ้าเป็นน้ำหวานก็ 15-20 บาทแต่ถ้าจะเป็นน้ำเปล่าก็10 บาทนะครับถ้าเป็นขนมก็20นะครับก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาพักเที่ยงของม.ต้นนะฮะก็คือตั้งแต่ 11:20 ถึง เที่ยงครึ่งนะฮะเป็นเวลาพักเที่ยงของม.ต้นแล้วก็ม.ปลายก็จะตามลงมาตอนเที่ยงตรงถึง บ่ายโมง 15นะครับ ก็เป็นห้องที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะฮะศูนย์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะฮะและตรงนี้ก็คือกลุ่มสาระเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะเมื่อกี้ผมก็ไปเจอผอ.แล้วนะฮะไปเจออาจารย์ชวลิตแล้วนะครับก็คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ